ลิป Plumping Caremate มาแล้วทุกคนมามาดูกันดีกว่า หลายๆคนก็เห็นได้สินค้ากันแล้วเนาะ วิวสั่งมาครบเลยทั้งสี่สี ทุกคนมันใหญ่กว่าที่เราคิดอีกอะคือหมายถึงว่าไอ้ตัวตัวลิปอะน่าจะประมาณที่เราคิดแหละแต่ว่า packaging มันแบบเออมีความแบบว่าใหญ่กว่าที่คิด นะจ๊ะนี่สีสีอย่างนี้ แล้วก็ได้นี่แถมมาเป็นสีน่าจะ เอ็ม แอล บี บี นี่น่ารักอ่ะนี่ ตัวสีเขียวเป็นเนื้อใสเนื้อเจลใสชื่อ Bear Mood สีแดงก็จะเป็นชื่อ Roy Red Shine นะจ๊ะ และที่สำคัญอีกสองสีก็คือสีชมพู Pink Power ก็จะมาแบบคำเริ่มต้นแบบตัว พี พี แน่นอนมี พี พี แล้วก็ต้องมี บี เค ใช่ไหมล่ะคะ นี่ บี เค เป็นสีส้มๆอย่างนี้ Billion Kiss นะจ๊ะ ไม่ธรรมดา มาจากตามชื่อ ซี อี โอ เนาะ Billkin พี พี เนาะ เวอร์มาก แล้วตัวหัวน่ารักมาก มันจะเป็นแบบจุ๊บปุ๊กจุ๊บปุ๊กนิดนึงอ่ะอุ้ยทุกคนมันแบบกลิ่นหอมๆ จางๆ อ่อนๆ กลิ่นแบบ มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ มันกลิ่นมันคุ้นมาก แต่นึกไม่ออกว่าแบบกลิ่นนี้มันจะเจอที่ไหนอ่ะ ซึ่งตอนนี้วิวมีลิป ตัวเดิมอยู่นะที่วิวทาไว้ เดี๋ยววิวจะลองทาเป็น สี่ศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ แบมูตัวนี้ที่เป็นเจลเนื้อใสเนาะ จริงๆเนื้อมันจะแบบ ไม่ได้แบบ แล้วคือไม่มีกระจงกระจกอะไรเลย ทำไมรู้สึกว่าอันนี้มันคือส้มอ่ะ มันมีความเป็นแบบกลิ่นส้มอยู่อ่ะ อ๋อ หรือว่าในร้านหมอฟันเป็นกลิ่นแบบไอเนี่ย เคลือบฟลูออไรด์อ่ะ <laughs> ที่เป็นแบบรสชาติต่างๆอ่ะ เนื้อมันก็จะเป็นเจลที่แบบมีความเหนียวนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เหนียวมาก จริงๆคล้ายกับตัว Intensive Lip Mask นะ แต่ว่าตัวนั้นอ่ะ มันจะเป็นเนื้อแบบ ไม่ใช่เจลอ่ะ texture ต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าความเคลือบความหนาแล้วว่า ไม่ต่างกันมากนะ ความรู้สึกแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าลิปตัวเนี้ยจะอยู่ได้นานไหม แต่จริงๆปกติอะ Intensive Lip Mask อะตัวเก่าใช่ไหมคะ จะแบบทาก่อนนอนเลย เพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ได้หลุดไปไหนอยู่แล้ว เพราะว่าเราทาก่อนนอนคือไม่ได้กินไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่อยู่แล้วไงใช่ไหมนอกจากกินน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัว plumping อะมันทำสีออกมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ให้เติมได้ให้แบบมีสีสันให้ปากมีสีสัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตลองแบบเป็นสีเพียวๆแบบไม่มีสีลิปอื่นเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ไว้จะมาลองสีที่แบบ matching กับแบบลิปอื่นๆด้วยอาทิเช่นลิปน้องบัสนะคะ for you two Liquid Matte Harder X นี่ขายไปด้วย ขายลิปน้องไปด้วย นี่นะ เช็ดออกมาแล้ว เดี๋ยววิวขอทาสีใสแบบไม่มีลิปดูบ้างนะ มันก็จะคือเป็นเคลือบใสนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนแบบทาลิปกลอสเนาะ Pink Power เห็นหรือเปล่าทุกคน เห็นหรือเปล่าทุกคน สีสาม Billion Kiss เป็นโทนส้มนะจ๊ะมา ก็เรียกได้ว่าเอาเฉดสีมาครบเนาะ เอาจริงสีชัดอยู่เหมือนกันนะ ชัดในความแบบในในในความเป็น gloss ในความเป็นเจลอะนะ แต่ไม่ได้แบบสีชัดหมายถึงว่าแบบสีลิปสติกอะไรขนาดนั้นนะ จริงๆทุกคนไม่ต้องทาเยอะเลยนะ เพราะว่ามันแบบด้วยความที่มันเนื้อมันค่อนข้างจะแบบหนาอยู่แล้วอะทาแบบว่า ให้พอพอประมาณ ให้พอประมาณมันก็แบบว่า เคลือบได้อย่างดีได้อย่างหนาแล้ว สีสุดท้ายสีที่สี่ Red Shine ค่ะ อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่เลยนะ ปากฉ่ำวาวเวอร์อะไรเวอร์ คือนอกจากลิปจะแบบบำรุงด้วยแล้วก็ยังเพิ่มสีสัน ให้แบบว่าสดใสในการออกไปใช้ชีวิตอีกด้วย สวยแถมได้บำรุง เดี๋ยววิจะลอง top up สีตัวนี้กับลิปน้องบัสดูนะ ตัวนี้น้องบัสตัวนี้ อันนี้เป็นลิป matte อยู่แล้ว เดี๋ยวเติมอันนี้ gloss เข้าไป เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตใช้สีของน้องจินวุกเนาะ มันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนิดนึง อันนี้ก็คือสีพื้นที่ใช้นะจ๊ะ เริ่มกันที่สีศูนย์หนึ่ง ฉ่ำ ฉ่ำเลย มาทาร่วมกันนะจ๊ะกับสีที่สอง Pink Power อุ๊ย นี่ว่าแบบมัน support กันได้ดีนะ ด้วยความที่พื้นสีมันเป็นแบบว่าสีชมพูเดียวกันอยู่แล้ว คราวนี้มาที่สีส้มกันบ้างเป็นเล่นคริสดูซิว่ามันจะมีแบบว่ามันจะสามารถขนาดนั้นเลย คือสีลิป matte ก็ค่อนข้างเข้มอยู่แล้ว มันจะเห็นสีส้มบ้างไหมลองดูกัน อุ๊ยว่าแบบเห็นเด้อสายตาเนี่ยเห็น <laughs> แต่ว่าในกล้องอะเห็นไหมไม่รู้ มันอาจจะไม่ได้แบบเปลี่ยนเป็นสีส้มชัดนะ แต่ว่าเห็นมันจะออกเป็นแบบชมพูส้มขึ้นมานิดนึง สีสุดท้ายแล้วสีที่สี่เลดชายนะทุกคน อุ้ยสวยนะเนี่ย จริงๆ ทาเป็นแบบ tint ข้างในได้เลยนะ เอาจริงๆ พอมันเป็นลิป matte บวกกับแบบ lip mask อะคือถ้าเป็นลิปบาล์มอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นตัวเนื้อบางกว่าเนาะแต่พอมันเป็น lip mask อะค่ะมันจะมีความเหนียวความแบบว่าหนากว่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเหมือนแบบมันเคลือบปากฉ่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยใครชอบสีไหนหรือว่าจะเหมาหมดทั้งสี่สีเลยก็ได้ แต่ดีที่สุดก็คือมีทั้งสี่สี ลุคไม่ซ้ำจำไม่ได้ อย่าลืมไปตามกันนะทุกคน Shopee Lazada มีหมด search เลย Caremate นะจ๊ะ Caremate Official มีโปรดีๆ มาให้เราอย่างสม่ำเสมอ มีของทงของแถมให้ตลอดเวลาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คือจะมีประมาณนี้นะคะ ฝากเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้วิวเหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย